เมื่อประมาณตีสองของวันที่ ยี่สิบหก สิงหา เจ้าหน้าที่สภ.ดอยหลวงจังหวัดเชียงราย ได้เข้าตรวจสอบร่างกายมนุษย์ ที่ชาวบ้านพบเห็นแจ้งเข้ามา โดยคืนวันนั้น นายสมหมายอายุ ห้าสิบเก้า ปี ได้คลุ้มคลั่งภายในตัวบ้าน โดยประวัติของตน เคยเป็นผู้ป่วยจิตเวช จากการติดยาเสพติด และติดสุราเป็นอย่างมาก โดยในพักหลัง นายสมหมายไม่ได้รับการรักษา และไม่กินยาตามอาการ จนทำให้ตนคลุ้มคลั่ง และใช้มีดที่บ้าน ก่อเหตุสังหารภรรยา โดยหลังก่อเหตุ ทางด้านนายสมหมาย ได้นำร่างของภรรยา มาหั่นอวัยวะเป็นชิ้นๆ โดยนำส่วนหัวและขาซ้าย นำไปทิ้งบริเวณกลางซอย จนทำให้ผู้คนแถวนั้น ได้เจอภาพที่สยดสยอง ในเวลาต่อมา เจ้าหน้าที่ก็เข้ากลุ่มตัว และตรวจสอบบ้านหลังดังกล่าว ที่ค้นหาภายในตู้เย็น กลับพบชิ้นส่วนอวัยวะที่เหลือ ได้ถูกแช่แข็งเอาไว้ด้านใน โดยปัญหาหลักๆที่มีข่าวสยองขวัญเช่นนี้ นั้นเกิดจากปัญหายาเสพติด ที่มีมากในบ้านเมืองเรา และยังคงรอการแก้ไข จากรัฐบาลชุดนี้อยู่นะครับ